คนต่อไปประจำเครื่อง ประจำเครื่องเลยนะครับ ประจำเครื่องไว้ก่อนนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วลูกหนึ่งกำลังนำอยู่ ลูกหนึ่งโผล่ไปหน่อยลูกหนึ่งโผล่ไปหน่อย ลูกหนึ่งลูกสองเอา ดูสิ คนต่อไปครับคนต่อไปประจำเครื่องครับเอารอ มาเลยครับโอ้โหลูกสองมาแรงแรง ลูกหนึ่งลูกสองดูนี่ลูกสองลูกไหนมาลูกหนึ่งลูกไหนมาสองลูกไหนลูกสองลูกไหนมาแล้ว นำมาแล้วลูกสามมาแล้ว เอาแล้วออกมาแล้ว ลูกสองลูกหนึ่งลูกสองลูกสองลูกสี่ลูกสามลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกหนึ่ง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 ลูกสอง เด็กๆนะครับ ถ้าใครมาอยากจะเล่นตรงนี้มาต่อแถวกันนะครับ ต่อแถวประจำเครื่องเลยนะครับ
ที่หนึ่งที่สองมานี่เลยครับที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เลย
ที่หนึ่ง
อยากด้วยกัน
ขอเชิญมาถ่ายรูปทุกคนเลยครับขอเชิญบุตรหลาน
ต่อเรือ
คนโตมาถ่ายได้ครับ
เรืออย่างไร ใครที่มีคำถามอยากทราบว่า
มาถ่ายรูปเลยนะครับลูก
เรือเราทำอะไรแบบ
เข้ามาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ น่ารักกันทุกคน พาบุตรหลานของท่านมาถ่ายรูปได้นะครับตอนนี้ครับ
ที่สุดรับไปขอเสียงปรบมือน้องใยไหมนะครับ โอเคน้องใยไหมรับรางวัลไปเลยจ้า
แต่คนอื่นก็มีรางวัลเหมือนกัน
โอเค
มีรางวัลเหมือนกัน
ที่เหลือครับได้รางวัลทุกคนทางด้านนี้เลยครับทางด้านนี้เลย
ครับ
ใกล้เคียงทุกคนเลย และมีรางวัลปลอบใจสำหรับน้องท่านนี้โดนใจวิทยากร
ชอบรางวัลพิเศษ
โอ้โห
เดี๋ยว สาธิตก่อนสาธิตก่อน สาธิตการอมเมื่อกี้
ไปในสถานที่ต่างๆเพื่อมอบทุนการศึกษาและในส่วน คลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ
มีรางวัลให้นี่น้องคนนี้น่ารักมากเลยนะครับผม ชื่อน้องอะไรครับ
ถ่ายได้ทุกคนครับบังเกอร์ก็ถ่ายได้
ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวโกบูนะครับก็ทำหน้าที่เก็บ
ที่มีคนลงเค็มนะ ได้ไปปุ๊บ หมด
ตัดสินตัดสินตัดสินอีกหนึ่งเที่ยว
ขออีกเที่ยวเอาลูกโป่งสองลูกเอาลูกโป่งสองลูก
เนี่ยมันยุคไอทีวัดลง PCG เลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมาก เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์
สดใสจะมีหัวใจที่เดียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดดิ่งตุ้มเล่งแน่ๆเชียว เที่ยวไปแล้วลำพันลันพันพันมาบอกที่นี่
พี่เมย์ช่วยหยุดไม่ได้ไหม ไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ทำดูอะไรอยู่อีก
ประมาณงานดูจ้าขอบคุณค่ะเฮ้ยข้างในไม่เอาออกเป็นกล่องนะ เอาไหมทุกอย่าง
73 ปีเท่าข้าพเจ้าได้ลุกขึ้นอาสาที่จะไป และยังอาสานำคณะ